ครับ สมมุติว่าในการ พิมพ์รายงานของนิสิต จำเป็นจะต้องใส่รูปนะครับเราก็ สามารถทำได้นะครับ โดยทำลักษณะนี้ นิสิตมาที่ตำแหน่งที่ต้องการใส่รูป สมมติว่าในที่นี้อาจารย์จะใส่รูปภาพไว้ใต้หัวข้อย่อยที่หนึ่งนะครับ อาจารย์ก็ Ctrl ลงมา แล้วก็ไปที่เมนู Insert ครับ แล้วก็เลือก Picture นะครับ แล้วนิสิตก็เลือกรูปที่ต้องการนะครับ สมมติอาจารย์เลือกรูปแรก แล้วก็เลือก Insert ไป จัดรูปภาพให้อยู่ตรงกลางนิดนึงนะครับ แล้วก็เลือก Center จากนั้นในการ เมื่อมีการใส่รูปภาพนะครับ นิสิตจำเป็นจะต้องใส่ ลำดับของรูปด้วยว่าเป็นรูปที่เท่าไหร่ แล้วก็ชื่อรูปอะไรนะครับ วิธีการให้ง่ายนะครับ เพื่อที่โปรแกรมจะสามารถนำบัญชีรูปภาพเนี่ยไปสร้างเป็นสารบัญให้เราอัตโนอัตโนมัติได้เลยเนี่ย เราต้องทำลักษณะอย่างนี้นะครับ นิสิตต้องไปที่เมนู reference นะครับ นะครับ จากนั้นนิสิตก็ไปที่เมนู insert caption นะครับ คลิกไป จะมีหน้าต่างโผล่ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ตรง label ตรงนี้เราก็จะเลือก อที่เป็นรูปภาพนะครับ แต่เนื่องจากไม่มียังไม่มีคำที่เราต้องการ นะครับงั้นเราก็มาพิมพ์คำใหม่เข้าไป โดยกดที่ปุ่ม new label นะครับ แล้วนิสิตก็พิมพ์คำว่าภาพประกอบที่ลงไป นะครับ ภาพประกอบที่ จากนั้นกด ปุ่ม โอเค นะครับ มันก็จะขึ้นข้อความข้างบนมาเลยนะครับ ว่าภาพประกอบที่หนึ่ง เนื่องจากภาพนี้เป็นภาพแรกที่เราเพิ่งใส่เข้าไป มันก็นับไปเลยนะครับ เริ่มต้นที่หนึ่ง ก็กดโอเค ก็เรียบร้อยนะครับนี้นิสิตก็พิมพ์ข้อมูลต่อไปนะครับ อย่างเช่นภาพประกอบที่หนึ่ง แสดง ไร่ ชาเขียว ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่คือการใส่ ชื่อของรูปภาพนะครับ เอาอีกสมมุติว่านิสิตมีรูปอีกรูปหนึ่งรูปที่สองที่ต้องการใส่ สมมติว่าอาจารย์จะใส่ไว้ข้างใต้หัวข้อย่อยที่สองนะครับ ถือว่าเป็นการทวนนะครับ การใส่รูปก็ไปที่เมนู Insert ไปที่ Picture ใช่ไหมครับ แล้วก็ไปที่ Image รูปที่เราต้องการ Insert นะครับ ถ้ามันไม่อยู่ตรงกลางหน้าจอแล้วก็ ทำให้มันอยู่ตรงกลางซะนะครับเลือก Center จากนั้นก็มาที่ข้างใต้รูปนะครับ ใส่ ข้อความภาพประกอบที่ก็ไปที่ reference นะครับ ไปที่ insert caption ตอนนี้ก็จะมี label ที่เขียนว่าภาพประกอบที่โผล่มาให้เราแล้วนะครับ เมื่อกี้เราพิมพ์ไว้เรียบร้อยแล้ว นิสิตก็กดโอเคไปได้เลย จะเห็นว่าโปรแกรมมันจะนับให้เลยไหมครับว่านี่เป็นภาพประกอบที่สอง ครับ เพราะมันเป็นรูปที่สอง นิสิตก็พิมพ์ต่อไปอีกรูปสองแสดงสีของ ชาเขียว ครับ ก็อันนี้เป็นวิธีการแทรกรูปภาพในเนื้อหาของเรานะครับ ในรายงานของเรา นะครับ นิสิตมีกี่รูปก็ทำลักษณะเช่นเดียวกันนะครับ โปรแกรมก็จะนับรูปให้เราไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเนื้อหาของเรานะครับ มีการใส่ตารางนะครับ เราจะทำยังไงลองไปดู สมมุติว่าในที่นี้อาจารย์ต้องการใส่ตาราง แทรกไปตรงนี้นะครับ ระหว่าง หัวข้อใหญ่ที่หนึ่งกับหัวข้อใหญ่ที่สองนะครับ สมมุติตรงนี้อาจารย์ต้องการแทรกตารางนะครับ ก็อาจารย์ลองสมมุติตารางขึ้นมานะครับ อาจารย์เปิดตัวอย่างตารางให้ดู อันนี้คือตารางที่อาจารย์ต้องการแทรกเข้าไปในเนื้อหานะครับ เดี๋ยวเรามาสร้างตารางตรงรูปแบบนี้กัน ก็วิธีการสร้างตารางนะครับ ก็ไปที่ insert นะครับ แล้วก็ไปที่ table นิสิตก็เลือก ขนาดของตาราง นะครับ ก็ โอเคครับ ก็สมมุติว่านี่คือตารางที่อาจารย์ แทรกเข้าไปในเนื้อหา คราวนี้ในการใส่ ชื่อของตารางนะครับ จะแตกต่างจากรูปนิดนึง ก็คือถ้าเป็นรูปภาพเนี่ย เราจะใส่ชื่อของรูปภาพไว้ด้านล่างรูปนะครับ อย่างตัวอย่างที่เราทำมาเมื่อสักครู่นี้ นะครับ แต่ถ้าเป็นตารางเราจะใส่ไว้ตรงด้านบนของตารางนะครับ เราจะทำลักษณะคล้ายๆ เช่นเดียวกันกันกับที่เราใส่ชื่อของรูปภาพนะครับ เราก็มาที่ส่วนบนของตารางนะครับ ขอ enter ไปทีหนึ่ง แล้วก็ไปที่เมนู insert นะครับ อขออภัยครับ นั่นสิไปที่เมนู reference นะครับ ไปที่ reference แล้วก็ไปที่เดิมนะครับ insert caption นะครับ แต่ ตรงนี้ label ตรงนี้เราต้องเปลี่ยนนะครับ เราจะไม่ใช้คำว่าภาพประกอบที่ละ เราจะใช้เป็นตารางประกอบที่นะครับงั้นนิสิตก็ต้องพิมพ์ใหม่เข้าไป ก็คลิกที่ปุ่ม new label นะครับ แล้วก็พิมพ์ ตารางประกอบที่ นะครับ โอเค แล้วก็โอเค โปรแกรมก็จะนับให้เช่นเดียวกัน ก็คือเป็นตารางประกอบที่หนึ่ง เพราะเป็นตารางแรก นิสิตก็พิมพ์ชื่อตารางลงไปนะครับ นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตาราง ก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ ถ้านิสิตมีตารางที่สอง ตารางที่สาม สี่ ห้า ก็ พอสร้างตารางเสร็จแล้วนิสิตก็ ไปที่เดิมนะครับ insert caption ใส่แทรกเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ถ้านิสิตทำอย่างนี้แล้ว เวลาเราไปทำพวกสารบัญ รูปภาพหรือสารบัญตารางนิสิตไม่ต้องมานั่งทำเองนะครับ โปรแกรมจะทำการสร้างให้เราอัตโนมัติ ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะโชว์ให้ดูนะครับว่าทำยังไง ครับหลังที่หลังจากที่นิสิตใส่ข้อมูลในส่วนของเนื้อหาครบหมดทุกอย่างแล้วนะครับ สุดท้ายเราก็จะไปทำในส่วนของสารบัญกันนะครับ เราก็เลื่อนขึ้นไปในส่วนของ ที่เราข้ามมาตอนแรกนะครับ ก็คือสารบัญ เริ่มแต่สารบัญเนื้อหาก่อน นะครับ ก็ วิธีการก็ คลิกไปที่ตรงแถบสีเทานะครับ การใส่สารบัญเนื้อหาเนี่ย เราก็จะไปที่เมนู reference นะครับ แล้วก็ไปที่เมนูที่เขียนว่า table of content ตรงนี้นะครับ คลิกไป เลือกเมนูที่เขียนว่า insert table of content นะครับ ไป ก็จะโชว์หน้าต่างตรงนี้ขึ้นมานิสิตก็ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรก็ได้นะครับ กด โอเคไปเลย จะเห็นว่าโปรแกรมจะทำการสร้างในส่วนของสารบัญเนื้อหาให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะทำตามหัวข้อที่เราได้เลือกที่เลือกไว้นะครับ แต่ว่า ฟอนต์อาจจะยังไม่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนได้ นะครับนิสิตก็เลือกทั้งหมด แล้วก็ปรับให้เป็น ฟอนต์โบลิเวีย โบลิเวียนะครับ แล้วก็ไซส์เป็น สิบหก นะครับ รวมทั้ง เพิ่มข้อความนะครับด้านบนไป นะครับ แล้วก็พิมพ์บทที่ นะครับ และอีกด้านหนึ่งก็พิมพ์คำว่าหน้านะครับ หรือหน้าที่ก็ได้นะครับ ในส่วนของ format ของ สารบัญเนื้อหาตรงนี้ถ้ามันไม่ ถูกต้องสวยงามนิสิตก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ก็ กดปุ่ม delete ลบช่องว่างไปแล้วก็ เคาะ space bar หนึ่งทีนะครับ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของการสร้าง สารบัญเนื้อหานะครับ ง่ายมากเลย คราวนี้เราลองไปดูในส่วนของการสร้างสารบัญ ตารางหรือบัญชีตารางนะครับ ก็ทำ คล้ายๆกับการสร้างสารบัญเนื้อหานะครับ นิสิตก็คลิกไปตรงแถบสีเทาตรงนี้นะครับ ไปที่เมนู reference นะครับ ในส่วนของการใส่บัญชีตารางมันจะอยู่ในเมนูด้านขวาตรงนี้นะครับ คือ insert table of figure นะครับ พอนิสิตคลิกมาก็จะมีหน้าต่างตัวนี้โผล่ขึ้นมา เนื่องจากตอนนี้เรากำลังใส่ ข้อมูลของบัญชีตารางนะครับ เราก็จะเลือก Caption Label ตรงนี้เป็นตารางประกอบที่นะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเคครับ เนื่องจากในรายงานของเรามีเพียงแค่ตารางเดียวนะครับ โปรแกรมก็เลยสร้างมาให้เพียงแค่ตารางเดียวนะครับ ปรับเปลี่ยน format ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็เพิ่มหัวข้างบนไปด้วยนะครับ ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับบัญชีตารางนะครับ ไปดูในส่วนของการสร้างบัญชีภาพประกอบกันบ้าง ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ ทำเหมือนกับการสร้างบัญชีตาราง คลิกไปที่แท็บสีเทานะครับ ไปที่เมนู Reference ไปที่ Insert Table of Figure นะครับ คราวนี้มาเปลี่ยนด้านล่างนะครับ ตรง Caption Label ตรงนี้นิสิตก็เปลี่ยนเป็นข้อความที่เขียนว่าภาพประกอบที่นะครับแล้วกดโอเค ในรายงานของเรามีรูปอยู่สองรูปนะครับ โปรแกรมก็จะสร้างมาให้สองอันนะครับสองรายการ ก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ สามารถเพิ่มเติมได้ครับ ถ้า format ไม่ถูกต้องก็ปรับซะให้ถูกต้องนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการใส่สารบัญทั้งสามอันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสารบัญเนื้อหานะครับ บัญชีตารางนะครับ บัญชีภาพประกอบนะครับ ก็ทำลักษณะอย่างนี้นะครับ ในการใช้ฟีเจอร์ของ Microsoft Word ในการสร้างพวกสารบัญพวกนี้อัตโนมัติเนี่ยนะครับ จะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้านิสิตมีการปรับแก้เนื้อหาด้านล่างนะครับสมมุติว่าในหัวข้อที่สองนะครับ ประวัติชาเขียวตรงนี้ เดิมตอนนี้มันอยู่ในหน้าที่หนึ่งนะครับ ถ้าเกิดอาจารย์ปรับเปลี่ยนเลื่อนให้ไปอยู่ในหน้าที่สองนะครับ อย่างนี้ เราไม่จำเป็นต้อง ย้อนกลับไปแก้เลขหน้าของสารบัญตารางอขอโทษในเลขหน้าของสารบัญเนื้อหานะครับ ทุกอย่างมันจะถูกปรับแก้ให้อัตโนมัตินะครับ ก็วิธีการนะครับนิสิตก็เลื่อนขึ้นไป ในส่วนของ สารบัญตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ หัวข้อที่สองประวัติชาเขียวยังเป็นหน้าที่หนึ่งอยู่นะครับ นิสิตก็คลิกที่ ตรงเนื้อหาของ สารบัญนะครับ แล้วก็ ไปที่ เมนู reference นะครับ ไปที่เมนูที่เขียนว่า update table นะครับนิสิตก็คลิกไป แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเป็นการแก้ไขเฉพาะเลขหน้าอย่างเดียวนิสิตก็เลือกเมนูอันแรกนะครับ เลือก option อันแรก update page number only นะครับ นิสิตก็คลิกโอเคไป นิสิตจะเห็นว่าตอนนี้มันเปลี่ยนเลขหน้าให้ไหมครับ นะครับเป็นหน้าที่สองเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกอย่างก็จะ ปรับเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ ก็จะสะดวกในการทำรายงานของเรามากขึ้น เช่นเดียวกันเมื่อเนื้อหาเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของตาราง นะครับ ถ้านิสิตอยากจะเช็คเพื่อความถูกต้องว่ามันอัปเดต จริงไหมนิสิตก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ ก็ ไปที่เมนู Update Table ด้านบน แล้วก็ เลือก Update Update Page Number นะครับ เนื่องจากตารางไม่ได้เปลี่ยนหน้า เพราะฉะนั้นก็เลขหน้าก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ส่วนรูปภาพนะครับ ก็คลิกเช่นเดียวกัน ไปที่ Update Table นะครับ แล้วก็กดโอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องสุดท้ายที่เราต้องทำก็คือ เราต้องไปสร้างในส่วนของบรรณานุกรมนะครับ ซึ่งบรรณานุกรมจะอยู่ท้ายสุดเลยนะครับ ในส่วนตรงนี้ ในส่วนของบรรณานุกรมตรงนี้นิสิตก็ต้อง พิมพ์ตาม format ของมศวนะครับ ในการ ใส่บรรณานุกรมให้ถูกต้องนะครับ ตาม format สมมติว่าอาจารย์ทำเสร็จมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจารย์ก็ไป Copy ที่พิมพ์มาแล้ว อาจารย์ก็ทำการ Copy นะครับ ที่พิมพ์มาแล้ว แล้วก็ไปใส่ นะครับในไฟล์ของเรา นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับนิสิตก็ ต้องตรวจสอบ format การเขียนให้ถูกต้องนะครับว่า เรียงลำดับกันอย่างไรนะครับ ก็เสร็จสิ้นทุกอย่างนะครับสำหรับการ พิมพ์รายงานของเรานะครับ โดยใช้ตัว Microsoft Word Template ตัวนี้ ท่านนิสิตทำตามที่อาจารย์ได้แนะนำไปทั้งหมดนะครับ ก็ จะช่วยล่นระยะเวลาในการพิมพ์งานของเราได้มากทีเดียวนะครับ เพราะว่า format หลาย ๆ อย่างอาจารย์ก็ได้เซตได้เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่นิสิตเอาข้อมูลมาใส่เท่านั้นเองนะครับ ก็ทั้งหมดก็มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ